รถถัง T-30 เป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการในการรบที่มีประสิทธิภาพสูงในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกำลังทหารบกของสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นต้นแบบของแนวคิดในการพัฒนารถถังหนักที่สามารถรับมือกับรถถังของศัตรูในสนามรบที่มีสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย T-30 ได้รับการออกแบบให้สามารถบรรทุกปืนใหญ่ขนาดใหญ่ที่มีอานุภาพสูงพร้อมทั้งเกราะที่หนาแน่นเพื่อต้านทานกระสุนและอาวุธต่อต้านรถถัง ซึ่งในขณะเดียวกันก็ยังพัฒนาให้สามารถเคลื่อนที่ได้คล่องตัวในสภาพพื้นที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่า ภูเขาหรือพื้นที่ราบในสนามรบที่แท้จริง T-30 เป็นต้นแบบขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารในยุคต่อมา มีการใช้ระบบกันสะเทือนที่ทันสมัยเพื่อให้สามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศขรุขระได้อย่างมีเสถียรภาพ รวมทั้งระบบเครื่องยนต์ที่ให้พลังขับเคลื่อนสูง แม้จะมีน้ำหนักมากแต่ยังคงรักษาความเร็วที่น่าประทับใจ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้รถถังสามารถเข้าโจมตีและถอนตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ T-30 ยังถูกติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารสมัยใหม่ในยุคนั้นเพื่อให้สามารถประสานงานกับหน่วยรบอื่นๆได้อย่างแม่นยำและเพิ่มขีดความสามารถในการควบคุมการรบภายในสนามรบให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น ตัวป้อมปืนของ T-30 มีขนาดใหญ่และสามารถหมุนได้รอบทิศทาง ซึ่งช่วยให้สามารถยิงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกลหรือเป้าหมายเคลื่อนที่ รถถังรุ่นนี้ยังได้รับการออกแบบให้รองรับลูกเรือหลายคน โดยแต่ละตำแหน่งมีหน้าที่เฉพาะเพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็วในการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสนามรบ นอกจากความสามารถด้านเทคนิคแล้ว T-30 ยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังของกองทัพที่สามารถแสดงถึงความพร้อมและความสามารถในการปกป้องประเทศ รถถังรุ่นนี้มีการพัฒนาให้ทนต่อสภาพภูมิอากาศที่หลากหลาย ตั้งแต่สภาพหนาวจัดจนถึงร้อนชื้น ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในหลายภูมิภาครวมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยด้วย ในมุมมองด้านประวัติศาสตร์ T-30 เป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนนะคะองค์การออกแบบรถถังหนักที่ไม่ได้พึ่งพาเพียงแค่พลังอำนาจการยิงหรือเกราะหนาแต่ยังคำนึงถึงการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยอื่น ระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยในยุคนั้นได้เพิ่มความแม่นยำให้กับการยิงเป้าหมาย อีกทั้งยังสามารถใช้กระสุนหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะหรือกระสุนระเบิดแรงสูงเพื่อทำลายเป้าหมายได้หลากหลายประเภทบนสนามรบ T-30 ยังมีการออกแบบช่องเก็บกระสุนและอุปกรณ์ต่างๆอย่างเป็นระบบเพื่อให้ลูกเรือสามารถใช้งอ